สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 IT ครับ เวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่จะมาอัปเดตเทคนิคดีๆด้าน IT หรือการรีวิวสินค้าด้าน IT นะครับจากพวกเรานะครับก็วันนี้พบกับผมก๊อฟ IT Man นะครับวันนี้จะมาอัปเดตนะครับในเรื่องของเทคนิคในการเขาเรียกว่าลบ patch ในการอัปเดตของ Windows ครับหลายครั้งนะครับช่วงนี้มีการปล่อย patch อัปเดตของ Windows มานะครับซึ่งก็มีข่าวคราวว่าบาง patch เนี่ยนะครับมีปัญหากับเรื่องของเกมด้วยนะครับเวลาเล่นเกมก็จะมีปัญหาเรื่องของหน้าจอไม่เต็มบ้าง frame rate ตกบ้างนะครับอันนี้นะครับเราสามารถดูหรือสังเกตได้ครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอัปเดต patch ไปแล้วเอ้ยมันมีปัญหานะครับเราสามารถลบ patch ตัวนี้นะครับซึ่งขั้นตอนนั้นไม่ยุ่งยากครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าขั้นตอนในการลบ patch ในการอัปเดต Windows นั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับ ครับเริ่มต้นนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเวลาเราอัปเดต patch นะครับแล้วเราต้องการลบนะครับง่ายๆครับกดมาที่เริ่มต้นมาที่ Start ครับ กดมาที่ Setting ครับแล้วก็กลับมาที่ในส่วนของ Update and Security ครับในตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าการอัปเดตตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะครับก็คือบางทีเนี่ยจะมีให้เลือกรออัปเดตนะครับแต่สิ่งที่เราดูก็คือวันนี้ก็คือเราจะมาดูในเรื่องของการลบในส่วน Inventory Update นะครับกดเข้าไปครับ จากนั้นกด Uninstall ครับจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ Patch Update นะครับมีหลายอันเลยครับ วิธีการที่เราจะเลือก Patch Update นะครับเราก็เข้าสามารถไปอ่านดูข้อมูลก็ได้ครับหรือในส่วนของนี้นะครับก็จะดูว่าวันที่นี้เวลาไหนที่เรามีอัปเดต patch บ้างนะครับอย่างเช่นตัวนี้ฮะ ฟังก์ชันนะครับในส่วนของตัวเราอาจจะไม่เอาฟังก์ชันตรงนี้นะครับซึ่งอัปเดตมาเป็นฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ ฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครับก็กด uninstall ไปครับ แล้วกด ยืนยันครับ หลังจากนั้นก็เพียงแค่รอครับรอให้ทำการ uninstall ไปใหม่นะครับ ก็คือเท่านั้นเองนี่ครับเป็นขั้นตอนง่ายๆที่เราสามารถทำได้พอ uninstall เสร็จปุ๊บมันจะให้ restart ต้อง restart นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ restart บางทีเนี่ยก็คือ patch เนี้ยยังค้างอยู่ในการทำงานนะครับพอ restart เสร็จเรียบร้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับในการลบ patch อัปเดตใน Windows 10 นะครับ ครับและนี่ก็คือวิธีการลบ patch อัปเดต Windows นะครับที่เราสามารถลบได้ตัวเองนะครับคือต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยใน patch ของ Windows เนี่ยมันออกแบบมาไม่เหมือนกันก็คือบางทีมันออกแบบจากส่วนกลางใช่ไหมครับมันอาจจะไม่ support กับ driver การ์ดจอหรือฮาร์ดแวร์ตัวของอุปกรณ์เรานะครับเราสามารถสังเกตและดูว่าเอ้ยมันใช้งานไปแล้วมันช้ามันกระตุกมันมี bug อะไรหรือเปล่าเราสามารถลบเองนะครับง่ายๆนะครับก็เชื่อว่าขั้นตอนนี้นะครับจะถูกใจคนที่ใช้งาน Windows อยู่นะฮะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามนะครับอยากสนับสนุนเรานะครับอยากให้กำลังใจเราก็ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 IT เวลา 1 ทุ่มตรงครับคลิปดีๆต้องมีเราครับ